ขึ้นชื่อว่าสถานศึกษามหาวิทยาลัย เชื่อว่าทุกๆที่จะมีเรื่องเล่าเรื่องหลอน ตำนานต่างๆที่เล่าต่อกันมา คราวนี้เป็นอีกเรื่องสยองที่มาจากมหาวิทยาลัยเอกชนแห่งหนึ่งทางภาคเหนือ เป็นประจำทุกปีที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้จะมีการแข่งขันกีฬา โดยแบ่งเป็นภาควิชาของแต่ละคณะไป ซึ่งปีนี้เราได้เข้าไปเป็นนักศึกษาเฟรชชี่ และได้รับเลือกให้เป็นเชียร์ลีดเดอร์ประจำคณะนิเทศศาสตร์ โดยมีคำบอกเล่าจากรุ่นพี่แค่ว่า เราบ๊วยมาหลายปี และปีนี้อยากได้ชัยชนะกลับมา การซ้อมเลยค่อนข้างหนักและเริ่มดึก เพราะเนื่องจากทุกท่าและทุกโชว์จะต้องเป็นความลับ ไม่ให้มีคนนอกแอบมาสืบดูได้ เรื่องราวเกิดขึ้นในคืนวันที่เราซ้อมเชียร์ หลังจากที่กองเชียร์ปีหนึ่งซ้อมเสร็จ ตอนนั้นเป็นเวลาสามทุ่ม เฟรชชี่และรุ่นพี่ก็เริ่มทยอยกลับ เหลือเพียงกลุ่มเชียร์ลีดเดอร์น้องใหม่แค่ สิบสาม คนที่ต้องอยู่ซ้อมต่อ ขณะนั้นเป็นเวลาเกือบตีหนึ่ง การซ้อมรอบสุดท้ายเริ่มขึ้น ทีมเราออกมาซ้อมบริเวณลานโล่งหน้าคณะ โดยมีถนนเส้นเล็กๆ กั้นระหว่างแนวต้นไม้ริมสระกับลานที่เราซ้อม จังหวะหนึ่งที่เราหันไปบริเวณแนวไม้ เราหันไปเจอนักศึกษาหญิงคนหนึ่ง แอบดูอยู่หลังต้นไม้ ซึ่งชะโงกโผล่มาแค่ช่วงบน เราตกใจและตะโกนบอกกับทุกคนว่า หยุดก่อนมีคนแอบดูอยู่ ทุกคนหยุดและหันไปจุดที่เราเห็น กลับไม่พบเจออะไร มีแต่ความว่างเปล่า ต้องบอกก่อนว่า เป็นธรรมเนียมธรรมดาที่มหาลัยนี้จะซ้อมกันดึก และมีการแอบดูคณะอื่นๆในการซ้อม ตอนนั้นยังไม่คิดว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของความหลอน การซ้อมเริ่มดำเนินต่อไป แต่พอกลับมาที่ท่าลีดเดิม เราก็ต้องหันหน้าไปทางเดิมอีกครั้ง เราก็พบเห็นนักศึกษาคนเดิม จุดเดิม ท่าเดิมอีกครั้ง แต่คราวนี้เราไม่บอกใคร เรามองจ้องไม่ละสายตา เพ่งให้รู้ว่าเราเห็นจริงๆ จนจังหวะที่เรากำลังเพ่งมองอยู่นั้น ใบหน้าของนักศึกษาคนดังกล่าว กลับพุ่งเข้ามาหาเราอย่างรวดเร็ว และไร้ใบหน้า มีเพียงผิวซีดขาว ก่อนจะหายไป ณ ตอนนั้น เราได้แต่ร้องไห้ และนั่งก้มลงไปกับพื้น ไม่สามารถพูดอะไรออกไปได้ มีเพียงเสียงร้องไห้ และพึมพำไปว่า ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว เวลาแค่ไหนไม่รู้ แต่กลุ่มเชียร์สลายตัว และพาเราออกมาจากมหาวิทยาลัยอย่างรวดเร็ว ก่อนจะไปรวมตัวกันที่บ้านเพื่อนคนหนึ่ง และไม่มีการซ้อมเลทอีกเลย และนี่ก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นความสยองของชีวิตเรา เพราะหลังจากเหตุการณ์นี้ เรากลับพบเจอและมองเห็นเรื่องราวลี้ลับเป็นประจำมากขึ้น จนกลายเป็นคนที่มีสัมผัสแปลกอยู่ตลอดเวลา